ลูกพอใจไปหยังฮะ
อืม
พอใจไปหยัง
ยาย
ยายซักลูกน้ำหาผ่าเดินแต่เจ้า เดินออกมาจากบอลเลยอะเบิ่งเดินมาน้ำหาผ่าผ่าผ่าแม่ยายยายเอาไปซัก
เอ อยายเอามาซักได้เป็นดึงมา
เออ
ผู้ไหนบ้านแหงไปไปเบิ่งเด้อ
มันบ่ทันได้แห้งลูก
จับเบิ่ง จับเบิ่งเบิ่งแหงไป
ย่างผ่าผ่าผ่าออกมาแต่ห้องผู้เดียวเลยอะเพิ่นน่ะ
เอาจับเอาหมอนไป
ท่านได้ตื่น
ไปจับเบิ่งเด้อแหงบ่
ท่านได้แห้งลูก
จับเบิ่งไปเอ้ยอบอยู่แหงไปไปเบิ่งเด้อโอ้ยดักแอกเอ้ย
อือพู้นน่ะ
จับเบิ่งแหงไปจับเบิ่งจับเบิ่งแหงไปแหงไป
อืม มานำหาผ้านะครับ เอ
แหงไป
อผ้าเปียกอยู่ลูก
หอมมึงด้วยหอมบ่หอมบ่หอมบ่
เออนะ
เอ็นเหม็นไงมาซักให้มันเหม็นผ่าเหม็น
เออ ยายซักผ้าให้ลูก
เอ้ยมัน
แม่ผ่าน
มันเหม็นไงยายมาซักให้ไปล้างปากแปรงฟันไป
ยายมาซักผ้าให้นี่
มันบ้านแห้งแห้งกันเด้อ
ผ้านุ่มเพิ่นเพิ่นฟ้าวออกมาหาย่างออกมาจากบ่อนตื่นแต่เช้าตื่นออกมาไม่รอใครเลยนะ เดินออกมาตุ่มๆๆๆนะ
นั่นนะ
อืม
มันเหม็นยายมาซักมันเหม็น
อืม
ละเอียดใส่
เออมาเอาผ้าติลูกอือน่ะ
ละเอียดใส่ ตายตัวบอกเล่าเขาอะตา
คักหลายผ้าผ้าน่ะ
เบียกเบียก
เปียกอยู่ยายเอามาซักให้ลูก อืม
ตา